ลวกแล้ว ลวกนี่นำกันจักหน่อย ใส่ไปโดนๆ ก็มีดแล้วบ่ค่อยเข้าครับ เพราะพื้นมันบางก็เลย เริ่มจะหมดนั่นแล้ว เริ่มจะหมดคมแล้ว มีดบาง โอ้ ไว้ ได้ก็ขอจักนั่นก่อน กินร้อนๆ จักหน่อยสิแซ่บ เดี๋ยวมันสิเซาร้อนก่อน มา คำแรกครับ มาเด้อ มากินนำกันครับ มันพอดี ไม่จาง ใส่ปลาจักหน่อย ไข่แบบ มา มาครับ กับข้าวเหนียว